ค่ะมื้อนี้วันที่สิบห้ามิถุนายนสองห้าหกสามค่ะกลับมากันไว้บ่ให้ดินบ่ให้น้ำไหลเข้าไปในที่ค่ะที่แปลงนี้สิบ่มีการน้ำไผเข้ามาค่ะสิเป็น น้ำอินทรีย์แท้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะว่าเฮ็ดอินทรีย์มาสี่ปีแล้วค่ะ กันน้ำไว้นะคะ นี่ค่ะฝนตกแห้งๆค่ะอากาศจะน้ำไหลลงนี่ไหลลงก็ว่ามีหยังเขามีดินสำเขามีดินสอมแซมอยู่ค่ะปนค่ะ แม่นบ่ค่ะนี่ก็บ่ได้ปลูกอิหยังค่ะ นี่ค่ะเขาสิเฮ็ดคันแท้ยางมานี่ค่ะ คันแท้หน่อยๆยาง ยางจอกๆของเฮาไป นี่ค่ะไถเรียบเพราะว่าดินนุ่มดีขึ้นอย่างนี้ค่ะนี่หญ้าก็เริ่มตายละเกิดไม่เฮาค่อยขุดออกค่ะโอ้ยเฮ็ดเป็นช่องเดินตรงกลางก็ได้ค่ะ เดินตรงกลางตรงจุดนี้ค่ะ ข้างๆก็เป็นปลูกปลูก ค่ะ ไม่เช็ดข้างๆเนี่ยโอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดตรงกลางดีกว่าค่ะเฮ็ดร่องกลางย่างเนาะค่ะเนาะ เฮาสิไปหาหน่อใหม่นะคะนัดทางงัดทางงัดทางงัดนะคะ มีหน่อไม้ยักษ์บ่หน่อนี่กับบ่มีจำนะคะนี่ค่ะมันก็สิเป็นแปลงยาวๆไปค่ะคันนาค่ะคันนากว้างค่ะนี่บริเวณรอบๆค่ะ นี่น้าอาวน้องชายพ่อน้าอาน้องสาวพ่อ น้า น้าอัน เลดี้แฮปปี้ค่ะแฮปปี้เลดี้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ Welcome to my farm นะคะ ย่างไปเรื่อยค่ะก็สิมีต้นไม้เรียงรายกันไปค่ะ ปลูกได้อีกค่ะพื้นที่นี่ก็มีของปลูกค่ะ นี่เป็นแค่นานะคะนี่ โอ้ต้นใหญ่อยู่ปูอยู่ค่ะตุปูตุปู นี่ค่ะมองนี้สามารถปลูก ต้นไม้ได้อีกค่ะ ค่ะ ค่ะปลูกได้อีกค่ะ อันนี้ปลูก อ๋อหน่อไม้เป็นหน่อซะแล้ว ว่าท่านเลยขุดเอา เดี๋ยวเขาสิไปเบิ่งว่ามีหน่อไม้วะนะคะ นะคะ ต้นยางนาค่ะอายุสี่ปีบ่ห้าปีนี่แหละค่ะ ห้าปีแล้วล่ะค่ะนี่ ตะเปาะอยู่ตะเปาะอยู่ เฮ็ดตะเปาะตะเปาะ อ้าวในทั่วเกิดแล้วค่ะเขาก็เกิดแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ปลูกเขาวันที่สิบค่ะมาเบิ่งว่าเขาเกิดไป โอ้ในทั่วเกิดละค่ะที่ว่าเฮาว่านทั่วเขียวไปพร้อมค่ะชาวบ้านว่าเป็นบ้าบ่ผ่านทั่วเขียวไปมันก็สิงำเข่าตัวสั่นทั่วเขียวเกิดก้อนเข่าละค่ะ งำเข่าก็ให้มันงำโลดค่ะ นี่ค่ะทั่วเขียวหากิโล ว่านผสมผสานนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูป ถั่วเขียวเกิดเต็มมือค่ะคุณเต็มท่งเต็มท่าเลยค่ะ มาเกิดก้อนเขาอีกค่ะเขาพันธุ์เกิดเลยค่ะ แสดงว่าเขาหามือเขาพันธุ์เกิดเด้อค่ะ ถั่วเขียวสามมือก็เกิดแล้ว เขียวคุมลืมอยู่เขาเจ้าว่าโอ้เขาเกิดแล้วตัวสั่นเขาเกิดเนี่ยเขาเจ้าเลี้ยวเบิ่งไกลๆแท้ๆเป็นบักถั่วเขียวค่ะ พี่น้อง นะคะ โคกน้องนาค่ะ ปุ่นเห็นค่ะโคกเขาจนพูนนะคะน้องมันก็น่าค่ะ ให้พุ่นเพิ่นว่าให้ว่านเขาคือสิบ่ว่านดอกค่ะเขาเอาซ้ำนี่ล่ะบ่บักกินเขาปานใด ค่ะ อยากกินแต่ขนมปังปานฝรั่งเหมือนเดี๋ยวนี้ แฮปปี้เลดี้ก็ได้ค่ะเป็นคลองค่ะอ๋อโคกน้องนาค่ะน้องค่ะอันนี้ก็เฮ็ดเป็นกระต๊อบพื้นนาก็ได้ค่ะหรือสิปลูกผักปลูกหญ้าก็ได้ค่ะเพิ่มเติม ค่ะ แล้วแต่เสียดนี่หน้าข้างๆก็ ดิน หน้าข้างๆกับคันแท้สูงๆค่ะบ่สามารถมีน้ำไหลเข้ามาอีกได้ค่ะ ดังนั้นก็สบายใจหายห่วง ยังเข้าไปในเกือบบุตรค่ะ ขออนุญาต อ่ะ โอเค อันนี้โห ยังไม่อยากได้ยังต้นง่ายค่ะ ไม่ได้สิตัดเพิ่นออกอยู่ดอกนี้ อ่า โอเคค่ะไปหาหน่อไม้กันย่างค่ะมันหอนหน่อไม้ค่ะสิได้เห็นนอนเนาะ อยู่ตรงนี้สี่นาทีแล้วค่ะ นี่ค่ะอ๋อต้นต้นซักตายซ้ำว่ะ อ้าเป็นยังคือตาย เอ้าคุณต้นซักสองต้นตายค่ะแปลก อืมงุด อย่างคือตาย โดนอย่างนะ นี่ตาต้นอันนี้มันเกิดเองนะคะ ต้นอย่าง ช้ำช้าป่ะต้นอย่างป่ะ ไม่รู้จักค่ะ จำชื่อว่าอะไรนี่ต้นอย่างค่ะ ก็คือภูมิงามแต่แต่ว่าต้องตัดออกอยู่ดอกมันพุ่มผดพุ่มโพเอาก่อนเห็ดมาใส่ว่ะตอนเห็ดมา อ่ะ เอาไปเก็บอัน ไปซับน้ำใหม่ค่ะ นี่บ่ นี่ให้ซับบ่เนาะ อ่ามีแต่ละ ก็ได้อยู่ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะซับน้ำใหม่กันเด้อค่ะ พอได้อยู่ ค่ะสวัสดีค่ะ